พอคำว่า700ปุ๊บแล้วเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่สุญญากาศ ถ้าเปิดมานายดูครับไม่มีขี้เถ้าเลยนะ เพราะว่าการไม่มีขี้เถ้ามันบ่งบอกอะไรก็คือไอ้ตรงนี้ของไม่สมบูรณ์ไม่มีอากาศเข้า พออากาศไม่เข้าก็เลยไม่มีขี้เถ้า พอไม่มีอากาศเข้ามันก็เลยเป็นการควบแน่นในตัวเพราะฉะนั้นความแกร่ง
ฟ้าทะลายโจรนะครับเพื่อ ให้เป็นยาสมุนไพรประจำบ้านนะครับ ป้องกันโรคนะครับ ซึ่งระบาดในปัจจุบันก็คือโรคโควิด-19 นะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้กลับไปขยายผลที่บ้านตัวเองนะครับ เอาไปปลูกซึ่งวันนี้ทางสปก.นะครับ แล้วก็หน่วยงานนะครับ โดยได้รับ เกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับเทพเปิลนะครับ มาเปิดงานให้เรานะครับ แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอท่านพัฒนาชุมชนนะครับ และท่าน มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรา ซึ่งในวันนี้มีกิจกรรมค่อนข้างจะ หลากหลายด้วยกัน ก็คือว่าเพาะฟ้าทลายโจรเสร็จแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ร่วมกันนะครับ ในพื้นที่ของโคกหนองนานะครับ เสร็จแล้วเรายังร่วมดำนานะครับ ในพื้นที่ของโคกหนองนาเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ครับพบปะพี่น้องประชาชนขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ก็เรียนท่านนายอำเภอนะครับท่านอาจารย์มหาลัยราชภัฏท่านธนาคารนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ก็อยากเล่าอย่างนี้ครับว่าที่มาที่ไปทำไมจึงมากันสมุนไพรที่นี่นะครับเนื่องจากว่าทางนโยบายของกระทรวงเกษตร และสหกรณ์นะครับทางท่านธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับได้เล็งเห็นความสำคัญว่าทำยังไงในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่ป้องกันตัวเองได้ โดยใช้สมุนไพรของที่เราปลูกขึ้นมาเองได้นะครับจึงได้มอบหมายให้ทางสปก.นะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้มีการกระจายมากที่สุดนะครับทั่วทั้งประเทศเลยนะประมาณ1ล้านกล้า1ล้านกล้านะ1ล้านเศษนะครับในส่วนของทางที่นี่เราได้ประมาณ 20,000 กล้านะครับ 20,000 กล้าทีนี้ในส่วนของเราตรงนี้เราลงมามัน 17,000 กล้า 17,000 ต้นต้องทำให้เสร็จนะครับก่อนวันที่1กันยา นะครับ กล้าเราก็รวมกันทำแล้วนะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่กระบวนการเลยตั้งแต่การเตรียมดินการกรอกดินใส่ถุงการเพาะ นะการเพาะต้นการเพาะกล้านะการดูแลรักษากระบวนการนี้เป็นกระบวนการแต่เริ่มต้นแล้วก็กลายเป็นต้นแล้วก็มีการมอบ ต้นกล้าเรียบร้อยเลยวันนี้ก็เป็นกระบวนการที่จะต้องเก็บภาพเก็บรายละเอียดนะเพื่อไปทำ VTR ส่งส่วนกลางเพื่อจะนำมาฉายในวันที่1นะวันที่1กันยาก็จะเป็นการเปิดนะเปิดการแจกสมุนไพรทั่วประเทศนะของเราก็จะเปิดตรงนี้แหละเปิดซูม
การขับเคลื่อนสมุนไพรแล้วก็การ
พัฒนาในเขตปฏิรูปเนี่ยของสปก.เราก็เดินอย่างเนี้ย คิดว่าเราน่าจะเดินมาถูกทางนะผมว่าอย่างนั้น นะเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากปัญหาความต้องการของเราทั้งนั้น นะสปกไม่ได้ท็อปดาวนะว่าจับปัญหาความต้องการของข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ไปรวมกันภาค
ก็ท่าน ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์นะคะเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ของทางคณะอาจารย์ แล้วก็ทางหัวหน้าส่วนผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ ที่นำโครงการต่างๆ โครงการดีๆ เอามานำสู่พวกเรานะคะ ก่อนหน้านี้ทางปฏิรูปที่ดินเขาก็มีการส่งเสริมการปลูกต้นไม้ยืนต้นไม้ผลอะไรเงี้ยค่ะ และโครงการนี้ก็เป็นโครงการดีๆ โครงการหนึ่งก็อยากให้เรารับไปทำรับไปปฏิบัตินั่นแหละค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์ของเขาจริงๆก็คือแก้ไขปัญหา ความยากจนแล้วก็เป็นโครงการที่ดีที่จะทำให้อำเภอเราเป็นอำเภอสมุนไพรนะคะ ที่มานี้สัญญาได้ไหมว่าเอาไปแล้วจะเอาไปปลูกกันจริงๆ ไม่เอาไปตั้งทิ้งไว้เนาะ ค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็หวังว่าในต่อไปในอนาคตก็คงจะมีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะ ก็ทางพื้นที่ก็ขอสัญญาค่ะว่าจะพยายามสานต่อให้โครงการแต่ละโครงการประสบผลสำเร็จให้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านนายอำเภอที่ให้เกียรติมาพบปะพี่น้องพวกเรานะครับ ที่ในโครงการดีๆตรงนี้นะครับ ก็ในโอกาสต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านเสียบเพลินนิดนึงนะครับ ในการที่ แนะนำในเรื่องของ ด้านการ
ฮะ
ปลูกฟ้าทลายโจรนิดนึงนะครับผมขอเรียนเชิญครับผม
เอาสั้นๆเราง่ายๆเนาะไม่มีแผนการอะไรมาก
เอาตรงกลางเลยท่านเกษตร
ได้ ไอหมอเนี่ย ขึ้นง่าย แต่มันหักง่ายเปราะง่ายเท่าที่เห็นมายังไม่มีโรคแมลง นะครับถ้าเราทำความสะอาดดีเนี่ยขึ้นแผลเองได้ด้วยเม็ดมันหล่นนะเนาะ แล้วก็นิดนึงตัวแรกเนี่ยตัวเนี้ยครั้งแรกเลยเขาไม่ได้ใช้ในคนนะ เขาให้ไก่กิน เพราะฉะนั้นใครมีไก่เนี่ยให้กินได้ผสมอาหารแก้อักเสบไก่มันจะแข็งแรงขึ้นนะ ฮะถ้ามันจิกกินเองไม่ได้นะมันก็จิกตายเลยนะกินหมดต้นเลย ถ้ามันกินเองมันไม่กินมันขม มันไม่เดินไปตอดหรอกเพียงต้องบดใส่อาหารมันนะครับเดี๋ยวว่างก็มีเจอกันบ่อยเพราะเราเจอกันบ่อยคุยกันบ่อยเนาะครับได้ พี่เชียร์ให้ก็ได้เนี่ยหัวหน้าต้อเจ้าของโคกหนองนา โคกหนองนาเจ้าตำรับ
ครับเรียนท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ท่านนายอำเภอท่านเกษตรอาจารย์ราชภัฏแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องบ้าน พนาสวรรค์นะครับครับก็ในส่วนพระนำชนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่านปฏิรูปที่ดินนครสวรรค์นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับแก่ ครัวเรือนโคกหนองนานะครับของอำเภอแม่เปิลปีนี้จำนวน6รายนะครับที่ ให้ใช้พื้นที่นะครับในการปรับปรุงพื้นที่เพื่อใช้ ในการดำเนินการตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ทางท่านปฏิรูปก็ให้เชิญ กลุ่มตัวแทนทั้ง6ครัวเรือนของอำเภอมาร่วมนะครับ แล้วก็ จะมีกิจกรรมในเรื่องการ ให้กล้าพันธุ์ฟ้าทะลายโจรนะครับ ไปปลูกในแปลงโคกหนองนาของครัวเรือนด้วยนะก็วันนี้ก็ขออนุญาต แนะนำ ตอนนี้มาร่วมแล้ว4ครัวเรือนนะขอแนะนำให้รู้จักครัวเรือนแรกก็เจ้าของพื้นที่ที่นี่นะครับ ก็ครัวเรือนของคุณท่านผู้ใหญ่บัญญาของแพงไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำกิจกรรม ในแปลงของผู้ใหญ่นะครับ ครัวเรือนที่2ของคุณวาทินครับ อันนี้อยู่ที่หมู่ที่5นะครับ ถ้าจะไปเขตเขาป่าซางซึ่งไม่รู้ว่าท่านปฏิรูปจะเข้าไปยากครับไป
ไกลไหม
พื้นที่ของเขาเนี่ยมีอยู่ ประมาณ40กว่าไร่นะครับ แล้วเขาดำเนินการ ขุดเองแล้วใช้งบประมาณเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง3ไร่ที่มาเข้าร่วมโครงการกับของพระนำชนเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าท่านจะเข้าไป
เดี๋ยวจัด ไปหมดไปหมดไปหมด
ไปหมด
ไปหมด
แต่เข้าไปยากเพราะทางเข้าเนี่ยเขตเขาป่าซางค่อนข้างเข้าไปลึกนะครับ ครับ เดี๋ยวถ้าท่านไปก็จะนำไปนะครับ ครัวเรือนต่อไปนะครับ ครัวเรือนของท่านผู้ใหญ่ ประพันธ์นะครับ หมู่ที่13นะครับอันนี้อยู่หมู่ที่3ครัวเรือนที่4ครัวเรือนของคุณสมชายชมโตหมู่ที่1นะครับพี่สมชาย อันนี้ก็ พื้นที่เขา10กว่าไร่นะครับ ร่วมกับโคกหนองนาก็3ไร่ ซึ่งก็เป็น ครัวเรือนที่สวยส่วนอีก2รายเนี่ยยังไม่มานะครับ ของคุณคำไมผู้ช่วยคำไมหมู่ที่19วันนี้แฟนเขาป่วยพาไปหาหมอนะครับ แล้วก็ของท่านผู้ใหญ่เดชโชติวิทย์หมู่ที่1นะครับ ครับก็ ต้องขอขอบคุณทางท่านปฏิรูปนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเกษตรกร
ครับก็ ในนามตัวแทนนะฮะของราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ก็ได้มา ติดตามนะฮะสปกมาช่วยงานสปกกันก็หลายงานนะฮะ งานนี้ก็เป็นหนึ่งในพันธกิจของเรานะฮะที่เราจะต้องร่วมมือกับทางสปกนะฮะในการเพื่อ เกี่ยวกับพวกไบโอชานะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนะฮะจะเป็นพวกเตานะฮะเราจะทำการ ผลิต นะเตามาให้ทางกลุ่มได้ใช้นะตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็ได้ใช้ไปแล้วนะครับ ดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับ อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะมานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นของเหลือนะฮะจากการผลิตนะไบโอชาเนี่ยนะครับ เราจะมาลอง ปุ๋ยลองหลุมลองพื้นที่ของเรานะในการปลูกฟ้าทะลายโจรเนี่ย เราจะมีของเหลือมานะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำมาเป็นถ่านอัดแท่งให้กับสมาชิกในกลุ่มเนี่ยนะฮะทำเป็น product อีกหนึ่งตัว product จะได้เพิ่มรายได้ให้นะฮะ ก็ ถ้ามีอะไรนะฮะให้ทางทีมงานของราชภัฏนะครับได้ช่วยเหลือได้แนะนำนะครับก็ทางผมนะฮะยินดีนะครับ ทางท่านหน่วยงานราชการทุกท่านนะครับ ตอนนี้ที่ผมลงอย่างเต็มตัวเลยก็คือที่ชุมตะบง นะครับหนองบัวเนี่ยก็ช่วยงานทางของ ทางสปก.มา ส่วนของแม่เปิลก็จะมีที่นี่ที่ผมมาอยู่บ่อยๆ นะครับก็ถ้ากลุ่มไหนอยากจะได้ความเขาเรียกว่าความรู้นะฮะหรืออยากได้ ทางด้านอะไรต่างๆเนี่ย ติดต่อผมได้ครับผมขอบคุณครับ
ไปโอเช้าพวกนี้แหละ
คืออะไร
ยังไม่ได้บดอันนี้ยังไม่ได้บด
เราก็ใส่ไปทั้งไม่บดเลยครับหัวหน้า
ต้องมาบดก่อน
ครับ
โอ้โหมา โอเคไหม
สร้างมา
ผมทำมา
ก็ได้
จับ GPS มาถึงหรือเปล่า
บังคับ
เอากล้อง
หัวหน้าก็ทำตามคุณ
เทหมดเลย
เราช่วยกันมารุมมาตุ้มน้ำมาลาด ไม่ใช่ที่ป่ามันใส่แล้วไงพอดีแล้วใช่ไหม
น่ากินแล้วพอกินได้
ท่านนายอำเภอพวกหน่อยเนาะนายอำเภอ
ที่ปัญญาพวกทนาย
มีช่วยอีกไหม
เฮ้ยได้ทำให้แข็งแรงหน่อยพี่บัว
ช่วงนี้กันใต้ถุนบ้านหรือเปล่าไม่จบก็ได้นะ
อ่ะพวกเราต่อคิว เรียกประพันธ์ ต่อคิวนาย
ทำคนเดียวกองแค่นี้
จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ
ช่วยกันช่วยกัน
เอาให้หมดนะเอาไม่หมดก็ได้ต้องให้หมดเนี่ยถุงที่วางไว้น่ะ
ตรงนี้ประมาณ200 ต้นเหรอไม่2,000
โอ้โหนี้
ถ้าเอาเบอร์สูงขอโต๊ะเลย
ถึงไหม2,000 ต้นตรงนี้
2,000 กว่าครับในตัวนี้
เวลาลองกรอบดูที่เจ้าภาพอ่ะกรอบไม่ค่อยลงมาถุงมันเล็ก
ทำเป็นทุกอย่างวันต้น
เออใช่เนี่ยพวกเราดูผมเนี่ยเอามืออย่างนี้แล้วก็อย่างนี้มัน
ใช่
มุ้ยใหญ่นี่เลยจะถุงหนูล้น
ที่แรกพวกหนูก็เห็นใส่ละ
แน่นหน่อยนะดินแน่น
ที่แรกพวกหนูใส่อันนี้แหละ
เอาหนูว่าให้เจ้าหลักเกาะไหม
เราต้องกระแทกนะครับเพราะว่ามันจะไม่ล้มเวลาเราตั้ง
อย่าให้มันเอวหวานนะ
กระแทกตูดกันหน่อย
วันนี้พอดีท่านสปกจังหวัดกับท่านนายอำเภอมาเลยใช้พวกอนามัยหน่อย
ได้ไหมมุมภาพได้ไหม
นะระวังคนแกล้ง
หัวหน้านั่นแหละ
มันหนักแล้วผมว่าเราหน้ามัน
มันหนักไปนะเออ
ลองไปทำเลย หน้าลงไปทำเลย
ก่อน
ให้ลูกเชิงเอาให้ผมไปแล้ว
ยัง
จมไหม ว่าน่าจะจม ถอยหลังไปถอยหลังไปให้มันสุดแปะถอยหลังไป
กระจายไป
กระจายไปเดี๋ยวก็ถอยไปหลัง
เอา
กระจายไป
เอาแค่สุดพอนะครับ
ดำไหมนะครับ ไปเริ่มดำจากฝั่งโน้นไหม เขาถ่ายวิดีโอไม่ต้องมารวมกันถอยหางไปตรงมังออกไป
เริ่มดำเลยเอาเริ่มดำ
ห่างกัน
ไปเลขเก้าจะไปทางไหนเรา
ยืนเลขเก้าเลยครับในตัวเนี้ย เอาน้ำเพิ่มมาอยู่นี่เลยครับ เลขเก้าเลย มานี่เลย
รู้ยังไงมันเป็นเลขเก้า
เป็นไม่ได้นี่
ว่าจะทำแล้วเมื่อกี้ในตัวถ่ายรูป
เปียกไปยอมแล้ว
เอาไหนเลขเก้ายังไง
ว่าน่าจะต่อรองเท้าแบบหัวหน้ามั้ง
ใส่แล้วมันดูด
มีปัญญาปักเก้าไปเดี๋ยวผมจะใส่ไส้ในให้
มันได้ยังไง
ใช่ใช่ทำเลยทำเลย
ก็ทำไปก่อนเลย
เดี๋ยว
ทำกรอบก่อนทำกรอบ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ นี่ค่ะกำลังจะเริ่มดำนาแล้วค่ะ ที่สวนทองดีบ้านธนาสวรรค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างสปกกับแม่เปิ้ลเราค่ะ
ขึ้นมาผมไม่โง่ไว้หลังต้นไม้
ไปเอามาลงแล้ว อันนี้กลมนี้ใช่ป่ะ
ครับนี่ แล้วข้างนอกครับพี่
มานี่พี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ มาทินตัวนี้พี่มาทิน
นี่เลย
จำไปไงอ่ะ
จับยาว
เลขเก้าอ่ะเลขเก้า ไปใจไหม ขนาดนี้ที่จริงต้องวาดรูปเขาต้อง
นี่ ดำนาด้วยตัวเองค่ะ เราดูว่ากล้าที่ท่านดำจะรอดหรือเปล่า
ติดหาเลขเก้าค่ะเป็นเลขเก้าตอนนี้ไปพูดไปจังไหนนะเอาไปนะเรา
ไม่เป็นไรเราดำไส้เลยเราดำไส้เลย
เข้าในเลยนะ
ไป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 
เดี๋ยว
ไปทางไหนไปทางไหนต่อ
นั่นเลย
อ๋อเป็นเก้าไทยเหรอ เอามา แค่นี้นะ
ใช่นะ
เรามา
ไม่ได้ว่าดำน้ำนี่เนี่ยบอกว่ามากอกสิแล้วก็ไป
บอกว่าคือกันแล้ว บอกแม่บ้านว่าจะมาประชุมเนาะ แม่บ้านบอกว่าที่บ้านไม่ยอมรับ
ที่ไหนได้ล่อกันมาลงตุ่มเต้
บอกกันแหละ ใส่ชุดมาถือคนนั่นหรอก
วันได้รูปนายอำเภอเลย
ถ่ายหน้าคุณเอกชัยตอนดำนาซะหน่อยสิ
ทำไมต้นมัน สีม่วง
ข้าวกำพ่อเขายังเนี่ยพ่อ ดำเขายัง
เขาปากเขากำเขากำ
เขากำเขากำมันเป็นจังใดอธิบายข้าวกำ
ข้าวกำเป็นเม็ดดำ
ข้าวกำเป็นอะไร
ข้าวกับข้าวกับเลขเก้าแล้วมันจะไปตัดกัน
ก็เดี๋ยวเอาข้าวสีขาวมาตรงนี้ค่ะ
ดำนาเนี่ยดำถอยหลังหรือดำเดินหน้า
พอแล้วค่ะ แม่พอแล้วพอแล้วเพราะเดี๋ยวสีขาวใส่แม่จ๋าตรงนั้นพอแล้วจ้า เพราะว่าเราจะสีขาวใส่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเลข9แล้วนะคะ
ก็ไม่ตัดกันเลย
ใช่
เขาจะดำเดินหน้า
ใกล้
ไม่เหยียบเขาจะเอาเท้าเหยียบลงไป เพราะว่าดำถอยหลังมันยาก นี่
ถ้าลอยไม่ต้องถ่ายนะ
ตรงนี้นะ
สวยค่ะ สวยเหมือนหน้าตาท่านค่ะที่ดำนาค่ะ
ทำอย่างนี้แล้วก็ตอกมาตรงนี้ ก็จะเท่ากันตอกตรงนี้
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้โหครั้งแรกในชีวิตเลยเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ท่านให้เกียรติมาดำนา
ผมก็ เพิ่งเคยเห็นนายอำเภอกับเกษตรดำนาวันนี้แหละวันแรก
ใช่
ในชีวิตเลย
นี่
ค่ะ
ดู
ถ้านายอำเภอดำแล้วก็โอ้สุดยอดเลยค่ะโห มืออาชีพค่ะมืออาชีพ อย่าให้ลอยนะคะ
ไม่ลอย
วิถีชุมชนคนแม่เปิลค่ะ
ทางเหนือนี่นะเขาจะดำไปข้างหน้าเพราะว่า ดำถอยหลังนะต้นข้าวมันจะตกเลย
ได้ท่านนายอำเภอมาเป็นเกียรติดำนาให้ค่ะท่านเกษตรแล้วก็ท่านหัวหน้าพัฒนาชุมชน
มองเห็นไหมอาจารย์ มองดูเป็นเลขเก้าไหม
ขมักเขม้นใหญ่เลยค่ะ แต่ละคนโคกหนองนาโมเดลค่ะ
เรา
โครงการ
ท่านเป็นลมนะเนี่ย
ออกแค่ไหน
อ่า
ในนี้นะ
ครับ
ยาวอันนี้ไม่เอาแล้ว
เริ่มใหม่ ครับอันนั้นเอาไว้ข้าวขาวตัด
แต่ไม่เป็นแถวเลยนะ
นี่คืออะไร เดี๋ยวได้เก้าใช่ไหม
เออพอแล้วพอแล้ว
ลงหัวปั่น ลงเขาอาจจะปล่อยข่าวเพื่อราคามันตก เพราะว่าเช็คข่าวแล้วทางการจีนไม่เคยพูดเลยว่างดรับซื้อ
ผู้ใหญ่ตรงนั้น
พูดแล้วจะหาว่าคุยไม่คุยดีกว่า
นี่ พูดแล้วจะหาว่าคุยคุยดีกว่า
ลำไย จะเอาส้มโอหรือลำไย รอแล้ว
นี่อีกว่าลำไยไม่ใช่ลำไยธรรมดาลำไยไหทองคำ
โอ้ยหนอ
จะปลูก